เชื่อว่าหลายท่านคงจะชื่นชอบนโยบาย ของพรรคนี้
ค่ะ
สมชื่อพรรค ทางเลือกใหม่ พี่เต้ 007นะก็ขยันออกนโยบายมาตัวแกก็ต้องพูดว่าไงดีอะได้รับความสนใจจับจ้องจากสื่อเหมือนกันนะเพราะนโยบายของแกออกมาแต่ละอย่างนี่มันก็ชวนขบคิดว่า
ค่ะ
ถ้าทำได้จริงนะ
ฟื้นคืนชีพไดโนเสาร์บ้างละเพราะว่าเห็นว่าคนอยากเลี้ยงไดโนเสาร์
นิวเคลียร์ล่ะซื้อไหม
จะไปอวกาศบ้างละเดี๋ยวผมได้เป็นนายกวันต่อไปผมซื้อแมนยูเลย
เพื่อความเท่าเทียมทางเพศล่ะ ผู้หญิง
สามารถมีสามีได้4คน
แต่อันนี้เรื่องเท่าเทียมนี้ไม่ถูกพี่เต้เพราะผู้ชายก็ไม่ได้มีเมียได้4คนนะถูกไหมแต่เนี่ยก็
ค่ะ
บอก ผู้หญิงก็จะได้มีทางเลือกก็ไม่ต้องมานั่งตัดตัวเลือกออกถ้าชอบ4คนก็แต่ง4คนไปเลยอย่างนี้นะ คราวนี้ก็เรียกว่าทยอยมีนโยบายใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเหมือนกันนะเดี๋ยวฟังเสียงหน่อย
แล้วก็พี่ก็จะตั้งเป็นจัดหาคู่จังหวัด จัดหาคู่อำเภออีก แล้วก็สมมติถ้าใครขาดคู่แล้วเราก็แจ้งกับหน่วยงานรัฐว่าเราขาดคู่ พอแจ้งเสร็จปุ๊บ ข้าราชการมีหน้าที่หาคู่ให้ประชาชนภายใน30 วัน
เข้าใจไหมคือ เอางี้นะกรมการจัดหางานยังไม่ทำงานเท่านี้เลยอ่ะอันนี้กรมการจัดหาคู่นะ
ค่ะ
เพื่อ ให้คนมีลูกใช่ไหมแก้ปัญหาประชากรเกิดน้อยถูกไหมเราเข้าสู่สังคมสูงวัยเด็กแรกเกิดมีน้อยมากดังนั้นเพื่อให้ทุกคนมีลูกกันเยอะๆดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านโสดแล้วท่านอยากจะมีคู่ท่านแจ้งเรื่องเข้าไปมีกรมการจัดหาคู่ดูแลตั้งแต่ในระดับอำเภอระดับจังหวัดแจ้งเข้าไปภายใน30วันต้องหาคู่ให้คุณ คนหลายคนบอกกรมการจัดหางานทุกวันนี้ยังว่างงานอยู่เลยเนี่ย
อันนี้มันกรมการจัดหาคู่
ก็น่ารักดีนะแกก็คิดของแกได้นะแต่คิดอะไรมาวันรุ่งขึ้นก็
คือบางคนคิดว่า
ออกนโยบายเลย
แกเสนอขำๆเล่นมุกหรือเปล่าแต่หน้าตาแกไม่จริงจังอ่ะ
มีเยอะแยะนะมี เรื่องของ sex worker ที่เป็นพนักงานราชการ วันหยุดปีใหม่เที่ยวหมอนวดฟรีก็มีนะส่งเสริมการมีบุตรเพิ่มมีสิทธิ์ให้คุณผู้หญิงสามารถ repair ได้ 1-2 ครั้งเสริมการมีลูก1 ล้านคนต่อปี นอกจากนี้ตอนที่ไปหาเสียงที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีมีน้องนักศึกษาถามคำถาม แล้วก็ตอบคำถามต่อข้อถามนี้คุณเหมือนฝันผมไม่รู้จะพูดดีไหมแต่คุณเหมือนฝันไม่ต้องพูดนะเพราะคุณเหมือนฝันยิ่งกว่าผมอีกเอาอย่างนี้เพื่อส่งเสริมให้คนมีลูก
ค่ะ
แล้ว คุณผู้ชายรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าเอ๊ะ ของข้าพเจ้าเนี่ยขนาดมันเล็กหรือว่ามันสั้นไปหน่อย มันเลยทำให้สิ่งที่จะทำให้เกิดลูกเนี่ยมันต้องวิ่งระยะทางไกล เราจะไปเพิ่มขนาดมันยังไงได้บ้าง เพื่อให้มีบุตรได้ง่ายขึ้นพี่เต้เขาก็ตอบคำถามไว้ประมาณนี้นะ
ค่ะ
ส่วนในรูปร่างหน้าตาเนี่ยเราก็มีวงเงินคู่อยู่แล้ว200,000หลังจากเขาทำงานให้ไปปรับปรุงว่าให้จมูกโด่งขึ้นผิวพรรณดีขึ้นผู้ชายสมมติถ้าสั้นก็ทำให้ยาวขึ้น มันก็จะเป็นการส่งเสริมในการที่จะมีบุตรง่ายขึ้น เนื่องจากว่าเมื่อมันยาวขึ้นเนี่ยมันก็จะมีลูกง่ายขึ้นเพราะว่าอสุจิไม่ต้องวิ่งไกลวิ่งใกล้ๆเราต้องการส่งเสริมการมีบุตรประมาณล้านคนต่อปี
นับถือหัวใจคนที่อยู่ข้างหลังนะ
ค่ะ ทุกคนอมยิ้มหมดเลยนะแต่หน้าพี่เต้จริงจังนะ
หน้าพี่ขวากระตุกนะ ก็เขาก็คง คิดกันมาแล้วแหละ คราวนี้ หลายนโยบายของแกก็ต้องเรียกว่าก็ไปกระตุกต่อมคนอื่นเหมือนกันโดยเฉพาะกกต.ที่ออกมาบอกว่า
ค่ะ
นโยบายหลายอันมันก็สุ่มเสี่ยงว่ามันจะไม่สามารถเกิ่ดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรม
ใช ก็เหมือนจะกลายเป็นมวยคู่เอกไปเลยอะค่ะกับนโยบายฉีกทุกกฎเกณฑ์ของพี่เต้007เนี่ยนะคะพอถึงหูกกต.ก็เลยเข้าข่ายเอ๊ะมันไม่สามารถเป็นจริงได้ในทางปฏิบัติทีนี้พอกกต.ไปเตือน
ไปเตือนว่าเอ้ยทำอะไรคิดอะไรให้มันอยู่ในกรอบหน่อยอย่าให้มันฟุ้งเฟ้อมาก
พี่เต้เลยก็มีการไลฟ์นะทันควันเลยเนี่ยมองว่ากกต.ใช้อะไรมาตัดสินความฝันและวิสัยทัศน์ของตนพร้อมตอบกลับว่าผู้ใหญ่บ้านเมืองเป็นพวกหัวโบราณเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีที่ขัดขวางความเจริญพี่แหวงครับนี่
พี่แหวงครับ
ก็คงคุณแสวงอะนะ
รอ
พี่แหวงครับถ้าข้องใจหรือคิดว่าผมทำไม่ได้จริงมาตัวต่อตัวกับผมไหมผมต่อให้พี่มือหนึ่งเลยก็ได้
คือเขาจะมัดมือหนึ่งไว้เขาจะต่อยแค่มือเดียวถูกไหม ก็เป็นเรื่อง <laughs> เป็นสีสันนะเอาอย่างนี้นะเป็นสีสันรายวันของการเมืองเหมือนกันนะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ